มีปัญหาถามเกี่ยวกับเรื่อง จิตวิญญาณรู้สึกว่า คือความเข้าใจไม่แจ่มชัดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ ไอ้ที่ไปผุดไปเกิดอย่างความเข้าใจแบบไทยๆนะ กับวิญญาณที่เกิดในอายตนะเราเนี่ย มันมีสภาพที่แตกต่าง
นั่นเป็นเรื่องของภาษา ไม่ใช่เรื่องของธรรมะ ไอ้ปัญหาทางภาษามันมีอยู่ส่วนหนึ่ง คำว่าจิตคำว่าวิญญาณคำว่ามโนคำว่า ซึ่งมีความหมายไม่ตรงกัน เป็นพวกพวกไป แม้ในภาษาไทยเนี่ยมันก็ มีเป็นปัญหาทางภาษา ประชาชนของเราแต่ตั้งแต่เดิมมา ใช้คำว่าจิตใช้คำว่าวิญญาณใช้คำว่ามโนนี่ ในความหมายอย่าง ศาสนาฮินดู เพราะว่าศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดูมันมาก่อน เมื่อพุทธศาสนายังไม่มาสู่ดินแดนนี้ พวกศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูเข้ามาแล้วแล้วก็มาสอนวัฒนธรรมสอนภาษาสอนต่างๆไอ้คำเหล่านี้เขาเอามาพูดแล้วตามความหมายของเขา พระพุทธศาสนาเข้ามาบอกอย่างนี้ มันก็เลย แย่งกันขัดกัน เราต้อง ให้พวก ผู้ฟังรู้ว่า คำนี้ในความหมายของศาสนาไหน คำนี้ในความหมายของศาสนาไหน ถ้าวิญญาณ จุติปฏิสนธิ แบบข้ามภพข้ามชาติมันก็เป็นอย่างฮินดูอย่างเขา แต่ถ้าวิญญาณไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติอย่างในปฏิจจสมุปบาทมันก็อย่างพุทธ เพราะมันต้องเกิดวิญญาณก่อนนี่เรื่องมันจึงจะเกิดได้ ถ้าคำว่าชาติชาติอย่างนี้ต้องในความหมายภาษาธรรม คือเกิดอุปาทานว่าตัวกูครั้งหนึ่งเรียกว่าชาติหนึ่ง และชาติอย่างนี้ทุกๆชาติจะต้องนำด้วยวิญญาณเสมอ หรือต้องคาบเกี่ยวเนื่องกันด้วยคำวิญญาณในภาษาพุทธ แต่ถ้าเราไปเอาชาติอย่างฮินดูแล้วก็ว่าพุทธศาสนาก็มีชาติอย่างนั้นแล้วมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องใช้คำว่าวิญญาณในความหมายของศาสนาพราหมณ์ เข้าโลงและรอดไปเข้าโลงและรอดไป มันก็ถูกนะวิญญาณเป็นสิ่งปฏิสนธิ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเราจะพูดภาษา ปฏิจจสมุปบาทเกิดอุปาทานวัตถุกูครั้งหนึ่งคือชาติหนึ่ง มันก็มีวิญญาณเป็นจุดตั้งต้นปฏิสนธิเหมือนกัน ทุกคราวที่อายตนะมันถึงกันและเกิดวิญญาณนั่นจุดตั้งต้นของชาติที่ จะมาถึง ในขณะขณะ ต่อมา แล้วมันก็มีเหลืออยู่ถ้าเราจะวิญญาณกันอีกในอายตนะคู่อื่นในเวลาอื่นในกรณีอื่น งั้นปฏิสนธิวิญญาณอธิบายตามแบบฮินดูมันก็อย่างว่านะไปกันเถอะจุติแล้วไปปฏิสนธิ ถ้าวิญญาณแบบพุทธแท้อาจจะน่าถึงกันข้าวยังเกิดจากวิญญาณเกิดจากสู่วิญญาณโสตวิญญาณ นั่นก็เป็นจุดตั้งต้นของปฏิสนธิ แห่งการเกิดขึ้นของตัวกูของกู อุปาทาน แต่นี่มันระยะมันสั้นกว่า มันไม่ต้องเข้าโลงก็ได้ มันจุติปฏิสนธิได้โดยไม่ต้องเข้าโลง แต่ถ้าอย่างฮินดูของเขานู่นก่อนนู่นมันต้องเข้าโลงจุติเข้าโลงปฏิสนธิอันใหม่ มันก็มีหลักคือว่า ทำความเข้าใจกับผู้ฟังหรือญาติโยมนะ นี่จะพูดวิญญาณของแบบไหนกันนะ วิญญาณของศาสนาไหนกันนะ มันคงจะพูดกันรู้เรื่อง ฮินดูหรือพราหมณ์นั่นก็มาก่อน ผมประมาณว่า ก่อนพุทธกาลสัก 400-500 ปีก็ได้ พวกฮินดูพวกนั้นมา เพ่นพ่านแถวนี้นะ พวกเรานี่มันก็จะแค่นี้แค่สมัยทวาราวดีแค่สมัยนี้ที่ว่าพุทธจะเข้ามา สุวรรณภูมิ เมื่อมันมีอาณาจักรสุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็ พอพุทธศาสนานำเข้ามาสู่สุวรรณภูมิ มันก็ปะทะกับ ศาสนาอื่นที่มีอยู่ก่อน ต้องปราบศาสนานั้นลงไปจึงจะประดิษฐานพุทธศาสนาลงไปได้ พอเชื่อถือได้ตามหนังสือไอ้สังคีติกถา ต้องใช้พรหมชาลสูตร ปราบยักษ์ปราบมารปราบรากษสอะไรในสุวรรณภูมิ จนชาวสุวรรณภูมิยอมรับพุทธศาสนา งั้นไอ้พรหมชาลสูตรมันก็คือปราบทิฏฐิ62นั่นเอง นั่นทิฏฐิ62คงมาระบาดเต็มอยู่ที่นี่แล้ว จึงต้องแสดงไอ้พรหมชาลสูตรปราบยักษ์ปราบมารปราบอะไรแล้วจึงประดิษฐานพุทธศาสนาลงไป แม้เราจะศึกษาทางโบราณคดีไม่เกี่ยวกับศาสนาก็พอที่จะ เชื่อได้ว่าเข้ามาก่อน มาสร้างภาษาไทย ภาษาอินเดียนะ
ที่ประเด็นสำคัญอันหนึ่งปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ตำราเพศภาษาบาลีที่เรียนอยู่ในประเทศไทย แม้แต่ตามทัศนะของท่านพุทธโฆษาจารย์ก็ดีหรืออาจารย์ฝ่ายเถรวาท ซึ่งเราแปลกันอยู่และเป็นหลักสูตรอยู่เนี่ย อธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็ดีหรือเรื่องจุติปฏิสนธิเนี่ยมันรู้สึกว่าจะ บางครั้งนี่เหมือนกันตรงกันข้ามกับพระเดชพระคุณ
อ๋อนี่ ผม สังเกตเห็นแล้วเป็นที่เชื่อเป็นที่แน่ใจนะว่า ถ้าวันออกมาจากพระพุทธโฆษาจารย์ท่านจะ โน้มเอียงไปสู่ความมีตัวตน และเป็นเรื่องระดับศีลธรรมหมดไม่ว่าอธิบายเรื่องอะไร จะอธิบายปฏิจจสมุปบาทก็ดีเรื่องกรรมก็ดีเรื่องอะไรก็ดีจะน้อมไปทางมีตัวตน มีบุคคลมีตัวตน ดูปฏิจจสมุปบาทที่สอนกันอยู่นะคือมีตัวตน กระโดดข้ามภพข้ามชาติ และมีบุญมีบาปด้วย ถ้าปฏิจจสมุปบาทแท้จริงไม่มีตัวตนเพราะมันสอนเรื่องให้ไม่มีตัวตนและไม่มีบุญไม่มีบาป คำว่าสังขารท่าน ในพระบาลีแท้ๆพระพุทธเจ้าตรัสเป็นไง กายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร ส่วนในวิสุทธิมรรคก็อธิบายว่าปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอนิจจาภิสังขารอย่างนี้ไม่มีในพระพุทธภาษิตนะ นั่นพระพุทธโฆษาจารย์ท่านมีหัวเป็นอัตตา ก็อธิบายมีตัวตนมันก็เลย กระโดดข้ามภพข้ามชาติบ้างมีบุญบ้างมีบาปบ้าง เรื่องอะไรก็ทุกเรื่องเรื่องนรกสวรรค์อะไรก็ตามท่านจะมีอธิบายเป็นเรื่องมีตัวตน ก็มีประโยชน์สำหรับประชาชนทั่วๆไปในทางศีลธรรม งั้นเดี๋ยวนี้เราเอาอย่างนี้กันดีกว่าคือว่าถ้าเป็นเรื่องทางศีลธรรมมีตัวมีตนในโลกกันแล้ว ก็แบบพระพุทธโฆษาจารย์นะ แต่ถ้าว่าจะเลิกตัวตนเลิกบุญเลิกบาปแล้วต้องตามแบบพระบาลีโดยตรง
และมี